อันนี้อันนี้เราจะ ทำกับข้าวอะไรฮะอันนี้ อันนี้ชื่อชื่อเรียกว่าอะไรอันนี้
ผัดพริกครับ
ผัดพริกนะ
ปลาแห้ง
ผัดผัดพริกอ่าก็จะมีเครื่องปรุงอะไรบ้างหอมแดง
หอมแดง
หอมแดงแล้วก็ พริกขี้หนูป่น
ตัวเครื่องบน
แล้วก็
รส
ผงชูรส
น้ำมัน
น้ำมันนะฮะ
แค่นี้ครับ
อ๋อแล้วก็เป็นผักเครื่องเคียงใช่ไหมฮะ
ที่ที่ นี่ครับ
อ๋อนะฮะ มีพริก
ปลา
ตอนแรกมัน
อ่าและปลาแห้ง
ปลาแห้ง
ใส่น้ำมันให้ร้อน
ไอ้ร้อน
ร้อนเสร็จแล้วก็ เคี่ยว หอม
เจียวเจียว
เจียว
เจียวหอม
เจียวหอมนะฮะ
แล้วก็มาเลี้ยงเลี้ยงมานะใช่ไหมครับแข็งแข็งหน่อยนะ
ฮะ ฮะ
แล้วก็
ลงไปปลา
ไปลงไปปลาปลาและอันนี้ ปลาปลาลงใส่ไป
ฮะ ฮะ
ลงใส่แล้วก็เขาใกล้จะสุกแล้วนะครับ แล้วก็ ลงพริกไป
อ่าพริกไป
แล้วก็ใส่ชูรสผงชูรสหน่อยนึง
ของของอันนี้กินได้หลายวันไหมเก็บได้หลายวันไหม
เก็บเอาไว้ได้หลายวันครับ
ได้ได้เป็นเดือนได้ครับ
เป็นเดือน
ได้เป็น
เป็นเดือนได้ถ้าถ้าไม่มีน้ำนะ
เป็นเดือนโอ้ อืม
เก็บเอาไว้ได้นาน
อืมดีดีดี
ถ้า มีน้ำแล้วมันก็จะบูด
ไม่ได้เลยครับ
อืม
มันเสียเสียง่าย
ฮะ
ก็ผัดเฉพาะน้ำมันอันเดียว
อืมอืมอืม
ก็พวกชาวโรฮิงญานี่คือ ชอบของเผ็ดๆหน่อย
ใช่ใช่
แล้วก็พวกอื่นก็ไม่ค่อย ชอบเท่าไหร่นะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็พอมี อาหารเป็นหลัก
อืมอาหารหลัก
อาหารหลักของชาวโรฮิงญา
บางทีไม่มีกับข้าวอะไรเงี้ยครับที่
อ่าฮะ
อาจจะถ้า
บ้านไม่มีกับข้าว
ถ้าบางทีก็ยังไม่มี
ครับ
ทำมัน
กับข้าวอะไร
ก็เหมือนคนไทยมีน้ำพริกเผาไว้กินอ่าอ่า
น้ำพริกน้ำพริกก็มันอาจจะอยู่ได้อะ
เออเออเออ
ไม่ใช่ว่าอาหารที่กินทุกวันได้นะ
อืมอืม
แต่ บางครั้ง
อ่าบางครั้ง
จะขาดอาหาร
อืมอืม
เราจะหิวมาแล้วก็กับเขาที่ไหน
อ่ะ กับข้าวด่วน
กับเขาด่วน
กับข้าวอยู่
เออกับข้าวด่วนอ่า
ก็อันนี้นะครับ
ฮะนั่นแหละนะครับ
แล้วก็ที่ กับข้าวนี่ ปลาแห้งแล้วก็ปลาสดอะไรก็ได้
ฮะ
แต่ว่ารวมรวมผัก
อารมณ์ผัก
แล้วก็ใส่
ลงไปกุ้งเล็กๆนะ
เอ่ออะไรก็ได้
ปลาแห้งปลา
ฮะฮะ
แต่ว่าถ้า ไม่รวมผักแล้วก็ปลาสดปลาแห้ง มันใส่พริก ไม่ต้องใส่พะระ
อืม อืมอืม
กะปิอะไรก็ไม่ใส่นะครับเพราะไม่ไม่กิน
อืมอืม ไม่กินกะปิ
ไม่กินกะปิ
อืม
แล้วก็น้ำปลาก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ชอบใส่เกลือดีกว่า
เกลือดีกว่าใช้เกลือ
นะฮะ
เอ่อแล้วก็อันนี้มันอาหารที่ง่าย
อืมฮึ
ก็ประหยัด
ครับ
เขาว่าเขาก็ไม่ใช่ว่าระยะมัน
เนี่ยเนี่ยของของเยอะขนาดเนี้ยกินได้ประมาณสักกี่คนเนี่ย
อ่า
ที่คือเสร็จแล้วก็มัน ดูได้อะครับได้กี่คน
ได้เยอะนะเยอะได้หลายมื้ออ่ะ
เอ่อ ถ้า
ได้
ถ้าแบบนี้ได้ก็ประมาณสอง
จะทอดเสร็จแล้วก็
ยี่สิบคนนี่ประมาณ สองวันได้สบายนะ
โอ้
นะครับพี่
สบาย
ฮะ สองวันได้
สองมื้ออ่ะ
สองมื้ออะไรจะสอง
สองมื้อ
อืม
สองมื้อไม่ได้
มัน สามมื้อวันเดียวแล้วกัน
อืม
มันเสียเงิน ก็จำนวนเท่าไหร่เนี่ย แต่มันอันนี้ยี่สิบเนาะ
อืมไอ้นี่สี่สิบ
ปลาแห้งสี่สิบหกสิบบาท
หกสิบบาท
หอม หอมครึ่งโล
มันเฉลี่ยร้อยห้าสิบอะครับผม
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ทิ้งพูด
ไม่ถึงก็ไปมันหอมหอมแดงนี่นะหอมแข็งนะ
อืม
แล้วก็ประมาณครึ่งโลเลยครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็น้ำมันครึ่งขวด
อืม
ก็ประมาณร้อยอ่ะ
ร้อยห้าสิบไม่เกินร้อยห้าสิบบาทได้ยี่สิบคนสอง
ครับครับ
โอเคโอเค
มื้อ
สอง
สองมื้อ
เออประหยัดมาก
ประหยัดมาก
อืม
ก็ เราต้อง กินเนื้อกินไก่นี่มันแพงมาก
อืม
เขาไม่ใช่ว่า
ถ้าถ้าอย่างนี้เราก็มีไข่ต้มให้เขา
ก็ยิ่งดีครับ
เออไข่ต้มกินกันได้เนาะ
ไข่ต้ม
ได้ได้
เออประหยัดด้วย
ไข่ต้ม แล้วก็ไข่เจียวแล้วแต่นะครับ
อ่าอ่า
แต่อันนี้มันง่ายกว่าเขาว่าโอนวายมานี่เข้า ไทยสลัมนี่นะครับ
ฮะ
เข้า อาหารกินกันชาวโรฮิงญาไม่เหมือนกัน
อืมอืม
ก็ปูเอ่ยปลาหมึกเอ่ยอะไรพวกนั้นนะหอยอ่ะ
อืมอืม
พวกชาวโรฮิงญาไม่ทัน
ไม่ทันของดีๆไม่ได้
ไม่ทัน ไม่เข้าเข้าเกินมาไม่เคยกินเลย
<laughs> อืม
เพราะที่นู่นเราไม่กินกัน
ไม่กินกัน
ไม่กิน
อืม
เพราะนั้นเอาของดีๆให้ก็ไม่กิน
กัน ไม่กิน
กินไม่เป็นอะไรเงี้
อืม
ก็กินไม่เป็นอ่ะนะ
ยครับ
อ่า
แล้วก็เราอยู่เมืองไทยนานแล้วก็
มาแล้วเป็นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็เป็นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้
อย่าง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 นี้เราอย่างนี้เราต้องขอบคุณคนไทยที่เอาอาหารดีๆให้เขาทานแต่ไม่เป็นกินไม่เป็น
ครับผมแต่ว่ากินไม่เป็นเขาไม่ใช่ว่าอาหารไม่ดีออกมาให้อาหารดีออกมาให้แต่ว่า
อืม อาหารดีแต่กินไม่เป็น
ไม่เป็น
กินไม่เป็นเขาวุ่นวายมาตรงนั้น
นะ
แล้วก็ไม่ใช่ว่า
อืม
มาให้ส่งเป็นกองแล้วก็เขาก็กองหนึ่งกองหนึ่งไม่อะไรเงี้ย
เอ่อแล้วก็ถ้า ถ้าอาหารแบบนี้เราทำให้ดูตัวอย่าง
ฮะฮะ
ถ้า ทุกมื้อนี่มันทำแบบนี้ให้ก็เขาก็ดีใจพอใจด้วย
อ่าถ้าถ้าคนอิสลามเราก็เรียกว่าอัลฮัมดุลิลละ
อัลฮัมดุลิลลาห์
เออ
เขามันได้กินอิ่มแล้วก็ประหยัดด้วย
เออดีกว่าอยู่ที่นู่นอีก
สมัย ดีกว่าที่นู่นแล้วก็สมัยนี้หอยปูปลาเขาไม่ใช่มันง่ายนะครับแพง
แพงอืม
แพงกว่าที่เราทำกับข้าวให้มาหลายเท่า
ฮะ
เขาก็ตอนนี้ รัฐบาลให้งบนี่ก็
คนที่บริจาคก็เป็นพอใจอะครับ
ใช่
ถ้าอาหารดีๆข้างนอกซื้อมา ข้าวเปล่าเอ่อข้าว ไปกระเป๋าไก่ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็สี่สิบบาทห้าสิบบาทแล้ว
อืม
เขาได้มาแค่สิบหกบาท
อืม
แล้วก็เราเราก็เลี้ยงเขาได้ไงตอนตอนนี้ว่ามุสลิมเขารวมเก็บตังค์
อ่าทำอาหารง่าย
อาหารง่ายๆมันระยะยาว
ๆได้ระยะยาว
เราก็ พูดไม่มีใคร คิดได้มันกี่วันกี่เดือนกี่ปี
อ่า
เราต้องอิ่มให้อิ่มให้เขาชาวโรฮิงญาให้กินอิ่ม
อืม
แล้วก็ประหยัดด้วย
ประหยัดด้วยแล้วก็ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนไทย
ครับผมครับผมงานครับ
เออ ครับงั้นขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเรามาค่อยดูขั้นตอนกันทีหลังนะครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ